ค่ะช่วงที่ สอง ของ Speed News นี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูความก้าวหน้าของนวัตกรรมในอุตสาหกรรมยานยนต์ ต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ยจะผลิตรถยนต์มาหนึ่งคันนะคะ ต้องมีการศึกษาละเอียดทีเดียวนะคะ และนวัตกรรมต่างๆ เหล่านี้ก็มาช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะ
อืมโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยของรถยนต์นี่ก็มีการคิดค้นกันออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยล่าสุดนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
จี เอ็ม นะคะเขาได้พัฒนา crash test dummy รุ่นใหม่นะคะ ซึ่งจะช่วยให้วิศวกรเนี่ยสามารถมองหาแนวทางและการพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่ๆนะคะ ให้มีความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดย General Motors นะคะได้พัฒนาหุ่นจำลองทดสอบการชนหรือที่รู้จักกันดีในชื่อของ Crash Test Dummy ค่ะ ซึ่งทำงานได้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ ด้วยการเพิ่มฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนขึ้น จำลองกระดูกสันหลัง ยี่สิบสี่ ชิ้น โดยมีจุดสำคัญนะคะอยู่ที่กระดูกสันหลัง ส่วนคอ ซึ่งเป็นจุดยึดกล้ามเนื้อ และเอ็นที่จะส่งผลโดยตรงต่อการเคลื่อนไหวของชุดลำคอ และศีรษะขณะเกิดการชนจากทางด้านหลังค่ะสำหรับ Crash Test Dummy นี้นะคะ หรือว่าที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า เอ ที ดี เนี่ย หรือที่ย่อมาจาก Anthropomorphic Test Device รุ่นใหม่นี้นะคะ จี เอ็ม เขาใช้ชื่อเฉพาะค่ะว่า BioRID หรือว่า Biofidelic Rear Impact Dummy เป็นหุ่นทดสอบ Generation ที่ สอง พัฒนาขึ้นโดยวิศวกรจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี Chalmers ในโกเทนเบิร์ก ประเทศสวีเดนโดยเจ้า BioRID ใหม่นี้นะคะ เน้นการจำลองอาการบาดเจ็บจากการสะบัดของคอ การเคลื่อนตัวของหลังในขณะเกิดการชนท้าย มีผลพลอยได้นะคะ คือการหาตำแหน่งในการนั่งที่ถูกต้องที่สุด โดยใช้กระดูกสันหลังจำลองใหม่ ยี่สิบสี่ ชิ้น ใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุด ในขณะนี้คือ สามสิบสาม ชิ้นในคนของปกติทั่วไปค่ะ
ค่ะ และส่วนที่สำคัญที่สุดของ BioRID รุ่นใหม่นะคะ นั่นก็คือการวิเคราะห์ค่าทดสอบจากหุ่นจำลอง โดยเฉพาะการคำนวณแรงกระทำที่ส่งไปยังส่วนบนหรือล่างของลำคอนะคะ เมื่อเกิดการชนด้านหลังที่ความเร็วต่ำ ซึ่งปัจจุบันก็มีสถิติชี้ให้เห็นว่าเกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ และแม้จะเป็นการชนที่ดูเหมือนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แต่กลับสามารถสร้างอาการบาดเจ็บได้อย่างรุนแรงที่สุดในรูปแบบหนึ่งทีเดียวนะคะ และปัจจุบันนี้ค่ะ หุ่น BioRID นะคะของ จี เอ็ม ก็ครอบคลุมสรีระร่างกายมนุษย์หลากหลายช่วงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ยังมีเด็กด้วยนะคะ โดยมีเซ็นเซอร์ที่สามารถจับการเคลื่อนไหวได้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังส่งค่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับอาการของหุ่นได้ถึง หนึ่งหมื่น ครั้งต่อวินาทีนะคะ ทั้งนี้ค่ะ จี เอ็ม เขาก็คาดว่าประโยชน์ที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลของหุ่น BioRID รุ่นใหม่เหล่านี้ จะสามารถทำให้วิศวกรนั้นมองหาแนวทางการพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่ๆ ให้มีความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในวิวัฒนาการหรือนวัตกรรมใหม่ๆ ที่มาสร้างความปลอดภัยให้กับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะออกมา ซึ่งดิฉันว่าเป็นสิ่งที่ดีทีเดียวนะคะอืม
อืมเรื่องของความปลอดภัยกับรถยนต์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ค่ายรถยนต์เนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะคะเพราะเรื่องความปลอดภัยนี่คือ
ใช่ค่ะ
บาดเจ็บได้แล้วถึงกับเสียชีวิตได้ด้วย
ใช่เพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะมาโดยไม่คาดคิดแต่ถ้าเกิดว่ารถยนต์รุ่นนั้นคันนั้นสามารถ
อืมค่ะ
protect เรานะคะ ป้องกันเราได้จากอันตรายเล็กๆน้อยๆหรือแม้แต่กระทั่งผ่อนหนักให้เป็นเบาเนี่ยนะคะก็จะเกิดประโยชน์มากๆขึ้นด้วยนะคะ
ใช่อืม อื
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ขับรถก็อย่าประมาทนะคะระมัดระวังกันนิดหนึ่ง
ม อืม โดยเฉพาะในส่วนของกระดูกสันหลังนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการกระทบกระเทือนเนี่ยอาจจะถึงให้อัมพาตไปเลยก็ได้นะ
ใช่ อืมนะคะเพียงแค่เสี้ยววินาทีจริงๆนะคะเอาละค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะ
Speed News ของเราค่ะมีความน่าสนใจของ ซี อาร์ วี รุ่นใหม่นะคะหลายวันก่อนสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีการนำเสนอไปแล้วว่า
อืม
ซี อาร์ วี รุ่นใหม่มีการเปิดตัวกันแล้วนะคะมีสีใหม่ออกมาให้เห็นด้วยนะคะเป็นสีน้ำเงินแบบใหม่ของ ซี อาร์ วี นะคะทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่า ซี อาร์ วี รุ่นเก่ากับ ซี อาร์ วี รุ่นใหม่นั้นมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนไหนบ้างแล้วก็มีความพิเศษเหนือขึ้นมาจาก ซี อาร์ วี รุ่นเก่าอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ค่ะเรามีรายงานพิเศษนะคะเกี่ยวกับ Honda ซี อาร์ วี ตัวใหม่ตัวนี้ค่ะซึ่งจะปรับเปลี่ยนจากตัวเก่าเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
นับเป็นเจเนอเรชันที่ สี่ แล้วสำหรับ Honda ซี อาร์ วี สองพันสิบสอง รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งมาพร้อมวลีเด็ด Life will never be the same ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ใช้ชีวิตแบบ Mobility Life ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไปพร้อมๆกับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ เมื่อมองรูปลักษณ์ภายนอกของรถยนต์ เอส ยู วี หรือรถสปอร์ตอเนกประสงค์ Honda ซี อาร์ วี ใหม่แล้ว ก็ให้ความแตกต่างจากรุ่นเดิมโดยเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถให้มากยิ่งขึ้น พร้อมความหรูหราที่เข้ากันอย่างลงตัว และแม้จะได้รับการออกแบบใหม่ทั้งคัน แต่ Honda ก็ยังคงพื้นฐานเดิมจากรุ่นก่อนหน้านี้ ทั้งฐานล้อ โครงร่างและสัดส่วนตัวถัง โดยลดความสูงของหลังคาลง ส่วนเบาะคู่หน้าก็วางให้ใกล้เคียงกับรถยนต์นั่งทั่วไป นอกจากนี้ยังปรับมุมของเสาหลังคาหลัง เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านท้ายรถให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอีกด้วย และดีไซน์ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดก็ไล่มาตั้งแต่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ สาม ชั้นพร้อมคิ้วโครเมียม โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์และไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ส่วนสีสันของตัวรถก็มีให้เลือกทั้งหมด หก สีด้วยกัน ได้แก่สีเงินอลาบัสเตอร์ สีดำคริสตัล สีเทา Polished Metal สีน้ำตาล Urban Titanium และสองสีใหม่ล่าสุดอย่างสีน้ำเงิน Twilight และสีขาว Orchid ซึ่งจะบวกราคาเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และที่แตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือภายในห้องโดยสาร ที่สะท้อนภาพความเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ระดับพรีเมียมมากขึ้น เพิ่มเติมความสะดวกด้วยช่องปรับอากาศทางด้านหลังและระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และจุดเด่นอยู่ที่เบาะหลังที่สามารถพับได้ง่ายด้วยฟังก์ชัน One Motion ซึ่งสามารถพับเบาะได้ราบเรียบในครั้งเดียวเพียงดึงห่วงที่จับขึ้น และสามารถแยกได้ตามต้องการในอัตรา หกสิบต่อ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่ในการบรรจุสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย
รูปทรงภายนอกอะนะข้อแรกๆก็จะเห็นรูปทรงภายนอกที่มันแตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง ก็มีสันมีเหลี่ยมมากขึ้นกระจังหน้าการดีไซน์ของ Honda ก็จะเป็นในแนวทิศทางของ Honda แต่ที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องของภายในมากกว่าที่สัมผัสแล้วก็แตกต่างกับ ซี อาร์ วี รุ่นเก่า มีความรู้สึกว่าคอนโซลสวยขึ้น แล้วก็ท้ายเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นจุของได้มากขึ้น แล้วก็ชอบที่สุดก็คือในเรื่องของ การพับเบาะที่ดูง่ายขึ้น แล้วก็ดู แบนราบ แล้วก็ดู เรียกว่าเขาเรียกอะไรไม่ต้องพับหลายขั้นหลายตอนนะใช้อันเดียวแล้วก็ทุกอย่างก็ลงไปเก็บ ก็ถือว่าดีมากนะฮะภายในสำหรับ ซี อาร์ วี ตัวนี้ออกมา แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเครื่องยนต์เอ่ย ต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องยนต์ในรุ่นเก่าอยู่ แล้วก็ช่วงล่างก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ แต่ก็ถามว่าก็ได้บอดี้ใหม่ได้แรงดีไซน์ใหม่ๆของเทรนด์ของรถที่จาก สองพันสิบสอง ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ถามว่าคนที่เลือก ซี อาร์ วี อยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นรถตลาดที่ใช้ได้ทีเดียว
Honda ซี อาร์ วี ใหม่มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ ในด้านขุมพลังก็มีทั้งเครื่องยนต์ซอส iVTEC ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์ Dodge iVTEC สองจุดสี่ ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า โดยทุกรุ่นมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ในเรื่องความปลอดภัยก็มาพร้อมระบบดิสเบรก สี่ ล้อ แบบดรัมอินดิส ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี พร้อมโครงสร้างตัวถังนิรภัย G-Con และถุงลมนิรภัยคู่หน้า รวมถึงม่านนิรภัยที่มีมาให้รุ่น สองจุดสี่ ลิตรเท่านั้นอีกด้วย
To set you free. Just know we can survive as long as there's a need. Let me do it for you.
ส่วนราคาจำหน่ายก็เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ในรุ่น สองจุดศูนย์ เอส ขับเคลื่อน สอง ล้อ รุ่น สองจุดศูนย์ อี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท รุ่น สองจุดสี่ อี แอล สอง ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาท และรุ่น สองจุดสี่ อี แอล ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท และด้วยการปรับโฉมใหม่ของ Honda ซี อาร์ วี ที่น่าจะตอบโจทย์คนรักรถ เอส ยู วี ได้เป็นอย่างดี งานนี้ Honda ก็ได้ตั้งเป้ายอดขายของ Honda ซี อาร์ วี ใหม่ ตั้งแต่เริ่มเปิดตัวไปจนถึงสิ้นปีนี้ไว้ที่ สองหมื่น คัน พร้อมตั้งเป้าไว้ที่อันดับหนึ่งของตลาดรถ เอส ยู วี ในประเทศไทยอีกด้วย เอกรัฐชัยโกฏถ่ายภาพ สุชารัตน์ ธานิธนพัฒน์ Speed News รายงาน
สวยอะนะ
ดิฉันเห็นแบบนี้แล้วเหมาะกับอะไรมากที่สุดใช่ไหมคะ One Motion ทำแวนไปเลย
อะไรคะ อืม
แล้วก็ไปขนของหนีน้ำ แล้วก็ไปลุยน้ำได้เลย ซี อาร์ วี ใหม่
ไม่ ปีนี้น้ำจะไม่มา เราตั้งความหวังไว้อย่างนั้นนะคะ แต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ย เป็นการปรับเปลี่ยนโฉมที่เรียกว่าฮือฮามาก เพราะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยสนใจจริงๆนะคะและตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า
ค่ะอืม
Talk of the Town เลยทีเดียว ก็มีคนพูดถึงเยอะทีเดียวสำหรับ ซี อาร์ วี ตัวนี้ น่าจะทำยอดขายได้ดีทีเดียวนะคะอืม
อืม อืม ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ซี อาร์ วี ที่ออกมาแต่ละรุ่นนี่ก็ทำยอดขายได้ไม่เลวเลยนะ
จริงค่ะ อืม นะคะ
อืม
แล้วก็เป็นรถที่ดิฉันก็ใช้อยู่ ก็เห็นว่ามันเป็นรถที่ดีจริงๆนะคะ ก็ติดตามเข้ามาทุกเจเนอเรชัน ก็งานนี้น่าจะเข้าไปดูในโชว์รูมเร็วๆนี้
อ่ะ
เห็นสีขาวนี่สวยจริงๆนะคะอืม
ค่ะคุณผู้ชมก็ไปดูกันได้นะคะ เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ
จะไปต่อกันที่สกู๊ปดีๆจากปตทนะคะ ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางจากปตท วันนี้ค่ะมากันในหัวข้อเครื่องเสียงติดรถยนต์เนี่ย ถ้าเสียงดังเกินไปก็ไม่ดีนะคะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท
วันนี้เรามีข้อความรู้ดีๆเกี่ยวกับเครื่องเสียงติดรถยนต์มาฝากกัน ในขณะที่รถยนต์วิ่ง ย่อมมีเสียงรบกวนจากภายนอก ทั้งจากเครื่องยนต์ หรือเสียงยางที่สัมผัสกับพื้น การเปิดเครื่องเสียงให้ดังกว่าปกติ ถือเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ เช่นการได้ยินเสียงแตร ไปจนถึงเสียงของความผิดปกติต่างๆ ของระบบต่างๆของรถยนต์ แต่ในขณะที่เราอาจเลี่ยงไม่ได้ ในการผ่อนคลายขณะขับขี่ด้วยเสียงเพลง ท่านลองลดเสียงลงสักนิด เพื่อการขับขี่ของท่านเองจะได้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ
ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท
เตือนสติดิฉันได้ดีจริงๆนะชอบเปิดเสียงดัง
จริงเหรออ๋อ เออ บางทีเนี่ยบางคันเนี่ยดังมากจริงๆขนาดว่าขับรถติดไฟแดงอยู่ด้วยกันเนี่ยดิฉันได้ยินเสียงเพลงเขา
ได้ยินเลยว่าเขาเขาฟังอะไรอยู่
ถูกต้องค่ะ เอาก็อย่าเปิดดังซะขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ย อ่า ทัศนวิสัยในการขับรถของเราอาจจะเสียไป
อืม
บางทีคนอื่นบีบแตรเรา
ใช
หรือ่ว่าใครมาข้างๆเราก็จะไม่รู้นะคะ เพราะว่ามัวแต่ฟังเพลงเสียงดังจนเกินไปนะคะ
อืม ค่ะ